ค่ะกราบสวัสดีงามๆเด้อค่ะเด้อ FC ทุกๆท่านเด้อค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรพารวยเด้อค่ะ คลิปนี้แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC หลายๆเด้อค่ะเด้อที่เขามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องพรพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้แอดได้พามา เที่ยวมาเยี่ยมมาชม วัดสิริพรนะคะเด้อวัดบ้านดอนกอยเด้อค่ะ วัดสว่างธรรมค่ะ FC ค่ะ แอดก็สิพาย่างเลาะเบิ่งเนาะค่ะว่า มีอันใดแน่เนาะค่ะ FC เนาะ สำหรับ FC ที่ยังบ่ได้มาเคยมาเนาะค่ะสำหรับแอดก็เพิ่งเคยมาเป็นเทื่อแรกทั้งๆที่อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละค่ะ FC ค่ะ แต่ว่าบ่ได้มา ค่ะ มาฮอดว่างนี่แอดก็เห็น ธูปเพิ่นเสี่ยงทายไว้เด้อค่ะ FC เด้อค่ะ ซองซองค่ะ FC ซอง ก็สิเป็น634เด้อค่ะ FC ค่ะ ถ้าไล่ไปจากข้างล่างก็สิเป็น436ค่ะ FC 436เด้อค่ะ เพิ่นเสี่ยงทายไว้อยู่หน้าพญานาคนี่เด้อค่ะ FC เด้อหน้าปู่ศรีสุทโธนี่แหละค่ะ ค่ะ FC ท่านใด สนใจก็เอาเก็บไว้ไปพิจารณาเนาะค่ะ FC เด้อค่ะ436ค่ะ436เด้อค่ะ FC เด้อนี่แอดเห็นเพิ่นเสี่ยงทายไว้ค่ะ ค่ะ นะคะบรรยากาศค่ะแอดพามาเบิ่งบรรยากาศแล้วก็สิได้โชคไปนำเด้อค่ะ634หรือว่า436เด้อค่ะ FC เป็นเลขเสี่ยงทายที่เขาเจ้าจุดไว้เนาะค่ะ FC ค่ะ ตอนนี้แอดก็ได้ธูปมาอยู่ค่ะ แต่ว่า ท่านได้มี ไฟจุดอยู่ค่ะ FC ค่ะ โอ้เพิ่นจุดเนี่ย ค่ะแอดเห็นหม่องจุดเทียนแล้วเด้อค่ะบัดนี้ FC ค่ะโอ้จุดธูปแล้ว สาธุสาธุค่ะ ค่ะนี่ก็มี เพิ่นมาไหว้เด้อค่ะเด้อไหว้พระพิฆเนศเด้อค่ะ FC ค่ะ อันนี้มาไหว้ขอพรบ่ค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
ไหว้ขอพรเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งงวดที่แล้วหมานบ่ค่ะงวดที่แล้ว
ได้อยู่ค่ะ
อ๋อได้อยู่นะคะเนาะค่ะค่ะ อันนี้เพิ่นก็มาขอพรเด้อค่ะเด้ออยากได้หยังก็ FC ท่านใดก็ลองเข้ามาขอเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะนี่เพิ่นก็ได้โชคได้หมานเพิ่นก็ เลยมาขอพรเด้อค่ะ FC เด้อ โอ้ย ไหลน้องทองไหลมาเด้อปู่เด้อ ค่ะ FC ค่ะแอดกสิผ้าติดทองเด้อนี่ค่ะ ติดทองขอโชคขอลาภไปฝาก FC เด้อค่ะเด้อ ให้โชคโชคมันๆเนาะค่ะ FC เด้อปู่เด้อ งวดนี้อย่าให้ FC พรพารวยพลาดเด้อค่ะงวดนี้ให้ โชคโชคมันๆไปนำกันเนาะค่ะ FC ค่ะ มื้อนี้แอดพามาทำบุญเนาะค่ะ FC เลขถืกบ่ถืกก็มาทำบุญคือเก่าเนาะ FC เนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็แอดสิพามาติด นี่แหละค่ะสิได้เขี้ยวคมๆสิได้มันๆเนาะค่ะ FC นี่ปู่ค่ะ น้องใบก็บ่มีเด้อค่ะ FC จะใส่กลมกันค่ะ เด้อ อยู่ในสิมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีเจ็ดเศียรนะคะ FC ค่ะ มีเจ็ดเศียรค่ะ FC เจ้าบ่ จะเอาปูนของแอด ก็ให้โชคให้มันไปน้ำกันเนาะค่ะ FC เนาะค่ะ มีเจ็ดเศียรนะคะเด้อ FC ค่ะเด้อแอดกำลัง จุดธูปค่ะ อันนี้ FC ท่านใดสิเดินทางมาก็เดินทางมาได้เด้อค่ะ FC เด้อ แอดสิไปขอพรกับปู่ดำเด้อค่ะพุ่น นะคะสง่างามมาก ค่ะซึ่งกามี แฟนคลับก็มา ไหว้พระพิฆเนศอยู่เด้อค่ะเขาเจ้าว่าเพิ่น ขอพรใดเพิ่นก็เลยมากราบมาไหว้ค่ะ FC ค่ะ ค่ะวันนี้แอดก็สิ ขอพรจากปู่ดำนะคะ FC ค่ะ องค์พญานาค ค่ะก็ขอพรจาก ปู่องค์ดำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ปู่ดำนะคะ ค่ะเป็นภาษาพญานาคก็สิเป็น ปู่อือลือเฮาเด้อค่ะปู่อือลือ เว้าผิดเว้าถูกก็ต้องขออภัยเด้อ FC เด้อค่ะ
ลงชื่อให้ด้วยนะคะ มาด้วยกันกี่คนกี่คน
องค์ปู่พญานาค
ลงสักคนสองคนก็ได้
มุลิม
ลงชื่อ และก็จะลืม หมายเลขโทรศัพท์เขียนไว้ให้ด้วย คัดกรองทุกคนนะ ขึ้นมาคัดกรองก่อนนะลูกนะอย่าประมาท นะครับทำไปตามรูปแบบ ของฝ่ายปกครองอำเภอพิบูลรักษ์ของเรานะลูกนะ เราจะว่าไม่เอาไม่คัดไม่ได้
ค่ะ ค่ะ FC แอดก็สิพาย่างลงไปเบิ่งข้างล่างอีกเด้อค่ะข้างล่างก็มีเด้อค่ะ FC
นะครับไม่ได้ต้องทำทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเจ้าขุนบุญนาย มาจากไหนยิ่งนายใหญ่ๆแล้วยิ่งคัดกรองดีนะครับ เพราะฉะนั้นลูกหลานมา
ค่ะ
ก็คัดกรองวัดอุณหภูมิวัดไข้ในร่างกายของตัวเราเอง ทำไปตามรูปแบบของฝ่ายปกครองอำเภอพิบูลรักษ์ ทำไปตามรูปแบบของกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ ค่ะ FC ท่านใดอยากมาเที่ยว
ที่วางมาตรการเอาไว้ ขอบคุณนะลูกนะทุกคนทุกท่านขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ
มาชมก็มาได้เด้อค่ะ FC ค่ะตอนนี้เพิ่นวัดเพิ่นก็เปิดอยู่เด้อค่ะ FC ค่ะ
คุณไต่คน เอาเราคัดกรองวัดไข้แล้วมันจะไปไหน
ค่ะคลิปนี้ก็แอดได้ไปเห็นธูปเสี่ยงทายเนาะค่ะก็สิเป็น
เราอยากจะร่วมทำบุญการกุศลไปขอพรไปขอบารมีไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งต่างๆ
463หรือ 436ล่ะค่ะแอดก็ลืมอีกแล้วได้บัดนี้ค่ะ
ทุกจุดขอได้หมด มาแล้วขอเอาไปตัว
ค่ะ
ว่าต้องขอขอได้ขอเหนือขอจุดห้างขอจุดมิ่งตัว
ค่ะขอให้ FC ทุกท่าน เดินทางมาทำบุญได้เด้อค่ะเพิ่นก็มีจุดคัดกรองจุดหยังอย่างดีเด้อค่ะสำหรับวัด
ผมไม่ทำว่าอะไร มันขึ้นไปก็ได้นิดหนึ่ง ก็ขอตัว
สิริพรวัดดอนกอยนะคะ
ขอจากทางปากทางเบา นะครับ จะได้รวมเพิ่นเห็นตาเห็นจังไหนกันเห็นน้ำเพิ่น เห็นเร็วตาเขาก็เร็วน้ำเพิ่น
ก็ชมบรรยากาศเด้อค่ะมื้อนี้ก็มีแนวทางฝากนำคือเก่าเด้อค่ะ FC เด้อค่ะ
เห็นจังไหน ก็ตามรูปแบบของพระศาสนา เขาต้องทำแบบนี้
FC ท่านใดมักกะจัดขัดกะผ่านเนาะค่ะธูปเสี่ยงทายก็สิเป็นมี
ผู้ใหญ่คนโต ต้องปากต้องเล่าต้องถาม
4มี6 มี3เนาะค่ะ FC มี 4มี 6มี 3เนาะค่ะ
นะครับ ท่านไปเรียนเป็นมาก
FC เด้อค่ะ ค่าโชคค่าหมานเนาะค่ะเนาะผู้ใด
มันก็สบายใจใจลูกเอ้ยผิดพลาดได้
ลองเอาไปเสี่ยงโชคเบิ่งเด้อค่ะว่าเพื่อ
นะครับ เรากันไม่ดีก็แก้นะลูกนะ
เป็นแนวทางเนาะค่ะ
แย่เราจะไปแก้เราทำ
สำหรับเสี่ยงโชคนะคะหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก็ได้เด้อค่ะเด้อ
เพราะฉะนั้นกันไว้ก่อน นะครับเข้าตาทางเดินก็เอง
ทางช่องก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเนาะค่ะ
นะครับ แต่
เพื่อ
เราต้องคัดกรองไว้ก่อน
FC ท่านใดมักก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อค่ะ FC เด้อค่ะ
นะครับที่ สาธารณสุขก็วางมาตรการเอาไว้ นะครับ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมากๆนะลูกนะ
เพื่อสิมีโชคมีลาภเนาะค่ะ ค่ะ
สายบุญสายกุศลก็ให้ความร่วมมือทุกสายบุญ
ค่ะวันนี้ก็มาฮอดว่างนี่แล้วเด้อค่ะแอดก็
นะครับ
ค่ะแดดฮ้อนแหน่จักหน่อยค่ะ FC ค่ะ ค่ะคลิปนี้แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะค่ะก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปเด้อค่ะครอบครัวเจริญรุ่งเรือง เจริญรุ่งเรืองเด้อค่ะเด้อ FC เด้อครอบครัวเจริญรุ่งเรืองเด้อค่ะเด้อเงินไหลกองทองไหลมาเต็มเฮือนเต็มซ่านเด้อค่ะ ให้โชคให้หมานปลดหนี้ปลดสินเนาะค่ะ FC เนาะค่ะ ค่ะก็ขอให้ FC ทุกท่าน โชคโชคมันๆเด้อค่ะสวัสดีค่ะ